สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วจ้ากับสบายสไตล์แหม่มจ้าทุกคน วันนี้มาหาทุกคนอีกแล้วจ้า แพน นี่ค่ะทุกคน คุณหลวงเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆเลยจ้าเมื่อกี้เพิ่งมาส่งเลยจ้ะ ซองกอง ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันจ้าว่าคุณหลวงสั่งอะไรมาให้ แหม่มอีกแล้วจ้าทุกคนจ้า น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนหลายๆคนชอบจ้ะทุกคน มาดูเลยจ้ะว่าคุณหลวงสั่งอะไรมาจ้า เลย จ้ะทุกคน ว้าว เป็นทุเรียนจ้าทุกคนจ้า โอ้ยทุเรียนทุเรียน นี่ ทุเรียน ทุเรียนหมอนทองจ้าทุกคนนี่ ว้าว กล้อง ว้าว โอ้ทุกคนจ้า ทุเรียนหมอนทองจ้า คุณหลวงสั่งทุเรียนหมอนทองมาให้แม่มจ้าทุกคน แล้วก็ กำลังกินเลยจ้ะนี่ เห็นไหม มีแสงจะมีแสงเข้านิดนึงแสง นี่ทุกคน ดูเรียนดูเรียน ภาษาจีนก็เอิ้นว่าหลิวเหลียนหลิวเหลียน ทุกคนมาจ้ะทุกคนมากินพร้อมกันจ้ะ ซองกองเลยจ้ะกองเบลเลอร์เลยจ้ะทุกคนไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าจ้ะวันนี้ก็จะมากินทุเรียนอ้างทุกคนจ้ะทุกคนจ้ะ สักครู่นะจ๊ะ นี่ ทุกคนโอ้ยดูสี เห็นปะ กำลังกินเลยจ้ะทุกคน เป็นทุเรียนร้านของน้องที่รู้จักกันจ้ะทุกคนแม่เคยทำคลิปทุเรียน ให้ทุกคนดูแล้วจ้ะเพราะว่าร้านเนี่ยสร้างมาก็ไม่เคยผิดหวังจ้ะทุกคนแม่สร้างมารอบนี้เป็นรอบที่3แล้วจ้ะก็ได้เนื้อตามต้องการเลยจ้ะทุกคนแล้วก็ทุเรียนเนี่ยหวานมัน แก่จ้ะทุกคนนี่ มาจ้ะเดี๋ยวเรามากินทุเรียนด้วยกันจ้ะทุกคน วันนี้ก็จะมากินทุเรียนอ้างจ้ะนี่ มาเลย มา หอมมัน หวาน บอกได้คำเดียวเลยฟิน ใครที่สนใจทุเรียนจ้ะทุกคน ร้านน้องเขาจะอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะจ๊ะทุกคน อยู่ที่เขาหลัง ทางขึ้นเขาหลังเลยจ้ะนี่ อร่อยจ้ะ ไม่แม่มกัดมาครึ่งลูกแล้วยังบ่เจอเม็ด เราจะให้ดูเม็ด สุดยอด เจอแล้ว คนดูเม็ด เม็ดลีบนิดเดียวเองจ้า ดูจ้า เห็นปะ
ถ้าผมมีนี่ ผมไปซื้อหุ้นใน ทีวีตั้ง 30,000 กว่าบาท ยังไม่ได้คืนเลย ภาษาอะไรแบบ ไม่เสียดายเงิน มันทำเงินได้ เรื่องนี้ผมมีมากินสี่กล่องก็ 10,000 กว่าบาทอยู่เหมือนกัน
ขึ้น หวาน เขาได้คำเดียวเลยจ้าว่าหวาน มาจ้ะ อีกเม็ดหนึ่ง วันนี้ก็จะมากินทุเรียนอ้างทุกคนจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยใครที่ กำลังอยากกินทุเรียน นี่ทุกคน ทำไงนี่ นี่ กินเหมือนแบบ หอมมัน ละมุนจังเลยจ้ะ เม็ดนิดเดียวเอง มันให้ทุกคนดูเม็ด เดี๋ยวนะ คำนี้ ทุกคนดูความเม็ด บ่ผิดหวังจริงๆจ้ะ ยอด มา เม็ดที่สาม ได้กิน อันนี้เสร็จก็จะไปแล้วจ้ะทุกคน วันนี้คลิปนี้จะมาเร็วไปเร็วจ้ะ เอาทุเรียนมาอ้างทุกคนจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยใครที่ กำลังอยากกินทุเรียนนะจ๊ะ โอ้ หวานติดปาก
แล้วถ้าเจอนักปั่นหุ้น
ดูเม็ด เยอะ หวานมันอีหลี โอ้ ทุกคน นี่ก็น่าจะประมาณ 3-4 โลจ้ะ แม่คิดว่านะ เพราะว่ากองใหญ่มากเลยจ้ะทุกคน นี่ แล้วเนี่ย อย่างอีกกองนี่ เต็มถาดเลยจ้ะ โอ้ เอาละจ้ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแหม่มต้องลาไปก่อนละจ้ะ ใครที่สนใจทุเรียนนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมฝากร้านน้องร้านนี้ด้วยนะจ๊ะ ที่อยู่ภูเก็ตนะจ๊ะทุกคน ทางขึ้นเขาหลังจ้ะทุกคน จะมีร้านทุเรียนอยู่จ้ะ นี่ อร่อย แล้วก็บ่ผิดหวังจริงๆจ้ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแหม่มต้องลาไปก่อนละจ้า มาอ้างกินทุเรียนให้ทุกคนดูเฉยๆจ้ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหม่มด้วยนะจ๊ะทุกคน กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะจ๊ะ จะได้ทำคลิป จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วจ้า กับทุเรียนสวยๆ ว้าว บ๊ายบาย